เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะ หรือไพ่ Empress ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ สำหรับเรื่องโชคลาภการเงินนะคะ ก็ได้จากความสามารถของเรานะคะ หรืออาจจะมีโชคฟุกๆจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ หรือ ลูกหนี้เอาเงินมาใช้หนี้คุณนะคะ หรือรอคอยเงินบางก้อนอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ หรือได้เงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ โดยเฉพาะ โชคจากต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ โชคลาภการเงินนะคะ บางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่า ขายเป็นพวก เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ของกินของใช้เครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องประดับอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้ก็จะได้กำลงกำไรเข้ามานะคะ อาจจะเป็นของกินของใช้นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะส่งอาหารทะเลออก แช่แข็งออกต่างประเทศนะคะ หรือนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายอย่างนี้นะคะ หรือ ทำสถาบันเสริมความงาม หรือกวดวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ก็จะมีลูกคงลูกค้าเข้ามาใช้บริการของเรานะคะ หรือมาซื้อสินค้าของเรานะคะ ก็ได้กำไรมากกว่าที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำสำหรับธุรกิจการค้านะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการปรับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งสำหรับข้าราชการนะคะ หรือบางคนที่ว่างงานอยู่นะคะ อาจจะได้งานทำนะคะ งานทำใหม่ที่ มีความมั่นคงขึ้นนะคะ หรือบางคนก็อาจจะสอบเข้ารับราชการได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็เป็นคนที่ เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะไพ่เจ้าหญิงนะคะ ก็มีความรับผิดชอบในการเรียน ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการเรียนเท่าไหร่นะคะ คนจะจบการศึกษาก็จบตามเกณฑ์นะคะ สำหรับเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคนรักอยู่แล้วก็ถือว่าคนรักก็กับเรานะคะ ก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ หรือบางคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ อาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะ ก็ถือว่าจะสมปรารถนานะคะ แต่ถ้าคนยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่ได้สร้างครอบครัวก็ถือว่าต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ถ้าฟิชเจอริงกันก็อาจจะมีภาวะที่ท้องนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรสำหรับความรักนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักก็ถือว่าจะได้กลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะ พูดคุยเข้าอกเข้าใจกันนะคะ คนโสดก็จะได้เจอคู่แท้ในไม่ช้านี้นะคะ ก็เป็นคู่ที่เราถูกใจนะคะ ตามสเปคที่เราคาดหวังไว้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ สำหรับหน้าที่การงานหรือโชคลาภนะคะเราก็จะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะหรือมิเช่นนั้นก็อาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะอาจจะมีโชคฟุกนะคะจากการเสี่ยงนะคะอาจจะฝันประหลาดฝันดีอย่างนี้ก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานนะคะหรือทำธุรกิจค้าขายนะคะก็อาจจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะคะหรือเราเองก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรจากท่านหรือไปทำบุญไหว้พระมานะคะท่านก็บันดาลโชคลาภในเรื่องการงานการเงินนะคะให้เรานะคะก็ถือว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรา มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยนะคะในเรื่องของการงานอาจจะญาติผู้ใหญ่มา support ในเรื่องของเงินทองให้เราได้ขยับขยายกิจการนะคะหรือบางคนกู้ยืมจากแบงค์นะคะแบงค์ก็อนุมัติสินเชื่อนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยากพอสมควรที่จะอนุมัติสินเชื่อนะคะแต่เราก็ได้รับการอนุมัติสินเชื่ออย่างนี้ก็ได้นะคะให้มาขยับขยายกิจการนะคะมาลงทุนมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆให้มันเบาลงนะคะธุรกิจการค้าก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะไม่ว่าคนจะทำงานประจำหรือรับราชการนะคะรวมทั้งคนทำงานอิสระช่วงนี้ก็ถือว่าหน้าที่การงานก็เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะอาจจะคนทำงานอิสระก็อาจจะมีคนต่างชาตินะคะมาจ้างให้เราทำงาน แบบต่อเนื่องอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคน รับราชการนะคะอาจจะโยกย้ายไปอยู่ใน ที่ไกลออกไปนะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะหรือย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะหรือบางคนก็อาจจะทำงานประจำก็ทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะก็ถือว่าติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะหรืออาจจะต้องมีการดูเดินทางไปดูงานต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าการงานถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะการเรียนก็ดีมากๆเลยนะคะไพ่ฤาษีก็ถือว่าน้องก็สามารถที่จะเรียน ได้ถึงระดับสูงสุดนะคะได้ถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะมันอยู่ที่น้องมุ่งมั่นตั้งใจเพราะน้องก็เป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะเป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเรียนนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็อาจจะครองตัวเป็นโสดไม่เคยมีความรักเลยนะคะก็อยากจะให้การเรียนเสร็จสิ้นหรืออมีทุกอย่างในชีวิตค่อยคิดในความรักนะคะอาจจะสร้างฐานะด้วยตัวเองก็ได้นะคะหรือรอเรียนจบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนคบหากันอยู่นะคะก็ถือว่า มีความอิสระนะคะคบหากันแบบที่ไม่ต้องหวาดระแวงอะไรกันนะคะอาจจะอยู่ห่างกันนะคะเช่นว่าเขาอยู่ต่างประเทศเป็นคนต่างชาตินะคะหรือเขาอาจจะทำงาน ทำธุรกิจอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือรับราชการต่างจังหวัดนี้นะคะก็อาจจะห่างกันมีความเหงานิดนึงนะคะแต่ก็พูดคุยกันทุกวันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังห่างกันอยู่นะคะอาจจะต้องใช้เวลานะคะในการง้อกันนิดนึงนะคะอาจจะช้า กว่าจะได้กลับมาคบหากันนะคะ ก็รอคอยนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เหงาๆนะคะ ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ก็ต้องรอเวลาพอสมควรนะคะ ถึงจะเจอคนที่ถูกใจหรือพอใจที่จะอยู่เป็นโสดแบบนี้ไปนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เป็นรุ่นใหญ่นะคะ คบหาคนต่างชาติ คนที่มีอายุมากกว่าเราเยอะนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะรับราชการนะคะ อยู่ไกลๆหรือทำงานไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่เมจิเชียนนะคะ ก็ถือว่าคนวันพุธนะคะ จะได้อะไรแบบไม่คาดฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งแบบไม่คาดฝันนะคะ ธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือว่าจะทำกำไรให้เรานะคะ มากกว่าปกตินะคะ เหมือนเราคิดอยู่ดีเราก็มีเซนส์นะคะ ว่าเอานี้มาขายแล้วจะขายดี มันก็ขายดีจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ ถามเรื่องโชคลาภนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้จะได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แต่ถ้าคุณนั่งเฝ้ารอโชคลาภมันก็จะช้าออกไปนะคะ ให้คุณทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เดี๋ยวโชคลาภก็จะวิ่งเข้าหาเราเองนะคะ ก็ถือว่าจะมีอะไรที่ดีเข้ามานะคะ การเงินโชคลาภจะได้แบบฟุกๆแบบไม่คาดฝันนะคะ การเสี่ยงอย่างนี้นะคะ หน้าที่การงานก็พูดไปแล้วนะคะ เป็นไปด้วยดีนะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน บางคนว่างงานก็จะได้งานแบบไม่คาดฝันอย่างนี้นะคะ เป็นงานที่ดีมีความก้าวหน้าด้วยนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่น้องจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนพอสมควรนะคะ ทั้งๆที่น้องเอ่อเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีความขี้เกียจเบื่อๆเซ็งๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะหลั่นล้านิดนึงนะคะ ก็ต้องเอ่อให้ความสำคัญกับการเรียนนิดนึง เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยดีนะคะ ถือว่าเอ่อการเรียนก็ถ้าน้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนได้แบบดีมากๆเลยนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีเยี่ยมนะคะ สำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าก่อนที่จะมาเป็นคู่กันปัจจุบันนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็ถือว่าเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ก็คลิกกันด้วย ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ก็ถือว่าคบหากันได้ถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ คนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะ อาจจะต้องงอนง้อกันหลายเที่ยวนะคะ แต่อยู่ๆนะคะ เขาก็จะหวนกลับมาคบหาเราในแบบที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้เจอคู่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเช่นกันนะคะ ก็ถือว่า คู่ของคุณนะคะ ก็จะคลิกกันคลิกกันเร็วนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีการปรับตัวกันได้รวดเร็วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาอย่างรวดเร็วแน่นอนเลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ ดิชาลอตนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการงานบางคนก็อาจจะทำงานประจำหรือรับราชการก็อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจการค้านะคะ อาจจะต้องไปหาลูกค้าในต่างจังหวัดนะคะ หรือบางคนทำงานประจำก็อาจจะต้องเดินทางในเรื่องของหน้าที่การงานไปดูงานนะคะ หรือบางคนอาจจะต้องเดินทาง ไปดูงานต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่ประเทศที่เดินทางได้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีชีพจรลงเท้านิดนึงนะคะ หรือบางคนก็อาจจะต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะคะ เกี่ยวกับ การเดินทางอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ายานพาหนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือสินค้าเราก็ต้อง นำส่งออกไปขายต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ธุรกิจการค้าก็กระเตื้องขึ้นนะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสารมากกว่าปกตินะคะ สำหรับการเงินก็ได้จากการงานนะคะ ยังไม่ได้มีโชคฟุกเข้ามานะคะ สำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้เรียนหนักพอสมควรนะคะ ก็ได้วิชาที่ยากนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจเรียนให้ ดีนะคะ เพราะ ประมาทไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้ว ผลการเรียนผลการสอบก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ สำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการ ที่เราทำงานหนักนะคะ ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็อย่าละเลยในเรื่องของความรักนะคะ อย่าไปห่างเหินกันมากเกินไปนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ห่างกันก็มีนะคะ สำหรับบางรายนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องง้องอนกันให้กลับมานะคะ ก็อย่าไปปล่อยนานนะคะ ง้องอนกันพูดจากันให้ดีนะคะ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะรับใครเข้ามา เป็นแฟนนะคะ ให้คบหาเป็นเพื่อนก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ ยังเจอคนที่ยังไม่ถูกใจนะคะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคบใครนะคะ ก็ถือว่าก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อยู่อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคุณมีโชคในหลายเรื่องนะคะ เรื่องการงานการเงินความรักนะคะ การเรียนอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ โชคลาภนะคะ ก็ได้จากการเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมีโชคฟุกเข้ามานะคะ ได้จากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ หรือได้จากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็ได้จากการทำธุรกิจของคุณนะคะ ลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมานะคะ ก็ได้กำไรแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ทำให้คุณได้ขยับขยายกิจการ หรือเอามาเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือลงทุนได้นะคะ ก็ถือว่าได้มีชีวิตที่ขยับขยายขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็ต้องอดทนฟันฝ่าไป นะคะ คนทำงานประจำหรือรับราชการก็ล้วนแต่มีความก้าวหน้าทั้งนั้นนะคะ คนว่างงานก็จะได้งานทำนะคะ คนที่มีอาชีพอิสระก็จะได้ทำงานแบบยาวๆนะคะ มีคนว่าว่าจ้างคุณนะคะ หรือรุ่นพี่หรือเพื่อนๆโยนงานที่ ดีให้เรานะคะ ก็ถือว่ามีฟุกๆเข้ามานะคะสำหรับในเรื่องของการเงินก็ได้จากการเสี่ยงหรือการลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่บอกไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ การเรียนก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ผลการเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีความอาจจะมีโชคร่วมกันนะคะ คู่รักนะคะ เข้าอกเข้าใจกันดี อาจจะได้ไปเที่ยว มีความสุขด้วยกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะได้หวนกลับมาคบหากันเหมือนเดิมนะคะ คนโสดก็จะได้เจอคู่นะคะ ในแบบที่ตัวเองใฝ่ฝันนะคะ หรือเป็นคนที่เราแอบปลื้มอยู่ก็ได้นะคะ ก็ถือว่า ความรักก็สมปรารถนานะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่พระนะคะ หรือไพ่สังฆราชนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะคะ ไม่ว่าในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ช่วยผลักดันให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ บางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหนุนหลังนะคะ ให้เราได้ มาช่วยเหลือเรานะคะ ให้ธุรกิจการค้าเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ หรือเป็นแบ็คให้ทุนของเรานะคะ ขาดเงินทุนท่านก็จะมาช่วยเหลือเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่า เป็นไปด้วยดีนะคะ คุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเรานะคะ บางคนก็ได้อาจจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ฝันดีนะคะ อยู่ดีก็อาจจะนึกตัวเลขขึ้นมานะคะ ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ธุรกิจการงานต่างๆนะคะ ก็มีความก้าวหน้าอาจจะต้อง ติดต่อซื้อขายกับต่างประเทศเป็นหลัก หรือมีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็รับราชการหรือทำงานต่างๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มี อิทธิพลกับเรานะคะ หนุนหลังให้เรานะคะ หรือบางคนอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อาจจะต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ หรือบางคนว่างงาน ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานฝากฝังงานให้เรานะคะ หรือบางคนทำงานอิสระก็มีผู้ใหญ่ยื่นงานมาให้เรานะคะ ก็ถือว่าได้ต่อยอดในชีวิตได้ดีนะคะสำหรับเรื่องเงินทองนะคะ ก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะทำให้เรา การเงินของเรานะคะ ไหลเวียนในธุรกิจได้ดีอย่างนี้นะคะไหลไหลเวียนในชีวิตได้ดีขึ้นนะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าไพ่สังฆราชหรือไพ่พระน้องเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ เรียนเก่งนะคะ คนที่จะจบการศึกษาหวังเกียรตินิยมคุณได้แน่นอนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะจบการศึกษาแล้วนะคะ สอบชิงทุนไปเรียนต่อได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะสำหรับความรักนะคะ อาจจะบางคนก็ครองตัวเป็นโสดยาวนานเลยนะคะ ก็ยังไม่มีคู่ครองนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ก็จะได้คู่ที่ดีนะคะ เป็นคู่ที่มีความจริงใจรักเราอย่างแท้จริงนะคะ คนโสดก็จะได้เจอคู่อาจจะช้านิดนึงอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคู่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราเยอะนะคะ ก็ถือว่าดูแลปกป้องเราได้ดีนะคะ cover นะคะดูแลได้เรา support เราได้ cover ทุกๆเรื่องนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนรักเราดูแลเอาใจใส่เราได้ support เราได้นะคะ คนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ ทะเลาะกันนะคะ ห่างกันก็อาจจะต้องเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นกาวใจหรือช่วยเหลือเรานะคะ ให้เราได้กลับมาคืนดีกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่ The Star นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คิดหวังอะไรก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ก็ถือว่า หวังที่จะมีโชคลาภนะคะ คุณก็จะได้โชคลาภหวังที่จะได้งานที่ดีนะคะ ที่คุณสมัครไว้คุณก็จะได้ตามที่คุณคาดหวังนะคะ บางคนก็อาจจะได้งานใหญ่ๆล็อตใหญ่ๆทำมาค้าขายนะคะ อาจจะได้อยากได้คู่ค้าคู่สัญญาที่มีทุนหนานะคะ แล้วก็ได้ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ถือว่าพยายามเข้านะคะ ยังไงคุณก็จะสมปรารถนานะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านเปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ คุณก็จะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่มั่นคงนะคะ มีลูกคงลูกค้าเข้ามาอุดหนุนคุณนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะอาจจะขยับขยายนะคะ หรือจะต้องใช้โซเชียลนะคะ ในโลกออนไลน์นะคะ ใช้สื่อในออนไลน์นะคะ โฆษณาเกี่ยวกับธุรกิจหรืองานบริการของคุณนะคะ ก็จะได้รับการตอบรับจากลูกค้าได้ดีนะคะ เป็นที่รู้จักของลูกค้านะคะ บางคนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าหน้าที่การงานมีความก้าวหน้าเป็นลำดับนะคะ การเงินนะคะ ก็ได้จากการงานหรืออาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ถือว่าก้อนใหญ่นะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าตามความคาดหวังนะคะ จากที่น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความขี้เกียจอยู่นิดนึงนะคะ ห้ามประมาทนะคะ ถ้าประมาทแล้วผลการเรียนผลการสอบมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่รักก็ เป็นคู่ที่น่าอิจฉานะคะ เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ก็ยังคบกันดีอยู่ดูแลเอาใจใส่กันดีนะคะ ก็อยู่ในจุดที่ผ่านพ้นอุปสรรคมาแล้วนะคะ คนที่มีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักอยู่นะคะ อาจจะง้องอนกันก็จะสำเร็จนะคะ ก็ถือว่าง้อได้สำเร็จนะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ หวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ ก็จะได้เจอแล้วนะคะ หรืออาจจะเจอคู่ที่เป็นคนที่เราเคยคบหามาก่อนนะคะ อาจจะเลิกลากันไปนานแล้วนะคะ หวนกลับมาคบหากันในแบบที่มีการปรับตัวแล้วนะคะ ก็ถือว่าจะสมปรารถนานะคะ ทุกประการสำหรับความรักนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ